แม่ครับ อาหารพร้อมหรือยังครับ
โอ้ได้แล้วลูกได้แล้วลูกแป๊บนึงแป๊บนึง รอเดี๋ยวนะลูกใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวแม่ไปแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยสวัสดีจ้าวันเนี้ยมีพิเศษเลยนะมีผัดเผ็ดไก่แล้วก็แกงเขียวหวานจ้ะถุงละ50 บาท4ถุงเนี่ย200จ้ะ
ได้ค่ะ นี่จ้ะ
ขอบใจจ้าโอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะ
จ้า
อะไรวะเนี่ย แม่ครับทำไมอาหารน้อยจังครับ
โหเดี๋ยวนี้ราคาของที่ตลาดอ่ะก็แพงแพงไอ้นั่นก็ขึ้นราคาไอ้นี่ก็ขึ้นราคาขยันขึ้นกันจังเลยนี่เมื่อก่อนนะผัก3 กรัม 10แต่เดี๋ยวนี้กรัมละ20 บาทยิ่งถ้าเนื้อสัตว์อ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยมันจะขึ้นอะไรกันนักกันหนา
นุช เพิ่มเงินให้แม่หน่อยได้ปะช่วงนี้ราคาของมันขึ้นอ่ะ
เออแต่ เงิน แต่เงินที่นุชให้ไปมันก็เยอะแล้วนะ น่าจะพอใช้จ่ายอะ
นี่อยากขี้เหนียวเรื่องกินหน่อยได้ปะ แม่ครับ
หืม
ซื้อขนมมาเก็บไว้ด้วยนะครับเผื่อผมทำงานดึกๆอ่ะจะได้กิน
ได้สิลูก
นุชทิชชู่หมด
มันก็อยู่ในตู้นี่พี่ก็หยิบเอาเลย
ไม่มี
มันจะไม่มีได้ไงนุชเพิ่งซื้อตุนไว้อะ หาไม่เจออีกแล้วเหรอ เพิ่งซื้อตุนไว้นี่
ดูสิมีที่ไหน ทำไมนุชไม่ซื้อเก็บเอาไว้เยอะๆล่ะ
แต่นุชก็สั่งมาไว้เยอะแล้วนะไม่น่าจะหมดเร็วขนาดนี้อ่ะเพิ่งสั่งไปเอง
ทำไมไม่เตรียมของสำรองไว้พอมันหมดก็ไม่มีใช้เนี่ย แล้วอีกอย่างนะทำผิดก็ยอมรับหน่อยไม่ใช่แถไปเรื่อย
ก็เพิ่งซื้อตุนไว้เมื่อวันสองวันเองอ่ะมันจะหมดไวอะไรขนาดนั้นน่ะ สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีจ้าหนู นี่วันเนี้ยมีขนมด้วยนะจ๊ะถุงละ20 บาทรับไหม
รับค่ะงั้นเอา2 ถุงเลย
ได้จ้ะ
ค่ะ
นี่ นอกจากขนมกับอาหารแล้วนี่ยังมีของใช้ด้วยนะ เห็นไหมมาดูดิดูดิดูดิ ใช้เยอะแยะเลยเห็นไหม ชู่นี่ เอาเลยดี
ค่ะป้า
ทิชชู่เนาะ
อ่ะอาทิชชู่ค่ะเอาอันนี้ค่ะ
ทิชชู่ แล้วก็อันนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้
มีแปรงสีฟันไหมคะ
นี่
เอา
อยู่นี่มีจ้าอันนี้จ้า
เอาค่ะ
ทั้งหมดนี้125คิสเตอร์120ละกันจ้ะ
ค่ะรวมอาหารด้วยนะคะป้า
อาหาร240ก็ทั้งหมดเป็น360 บาทจ้ะ
โอเคค่ะ ว่าแต่ป้าไปเอาของพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อที่บ้านป้าน่ะไปซื้อของพวกเนี้ยชอบซื้อจากร้านขายส่งซื้อทีก็เยอะๆเลยมันจะได้ราคาถูกๆไงแต่พอใช้แล้วมันก็ใช้ไม่ทันน่ะป้าก็เลยมาแบ่งขายราคาถูกๆอ่ะจ้ะลูก
อืมดีจังเลยค่ะป้า
จ้า
360 บาท
อุ้ยจ้าจ้าจ้าพอดีเป๊ะเลยโอเคจ้าโอกาสหน้ามาใหม่นะลูกนะ
ค่ะ
แม่ครับ ขนมที่ผมให้แม่ซื้อไว้ให้ทำไมไม่เห็นมีเลยครับ
ก็นุชนะสิไม่ยอมให้เงินแม่เพิ่มแม่อุตส่าห์อธิบายแล้วนะว่าแม่น่ะต้องซื้อขนมให้ทิวด้วยแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเพราะของที่ตลาดมันแพงจริงๆนะลูก
ผมเข้าใจครับแม่แต่ทำไมนุชถึงทำแบบนี้อ่ะนี่ผมก็เพิ่มเงินค่าใช้จ่ายภายในบ้านให้นุชแล้วนะ
นั่นสิทุกวันเนี่ยแม่อุตส่าห์ช่วยเหลือลูกประหยัดเงินเต็มที่แล้วนะลูกบางทีแม่ไปตลาดนะแม่อยากทานผลไม้แม่ก็ต้องอดใจไว้ตอนแม่ไปตลาดอ่ะแม่อยากทานผลไม้อ่ะแม่ยังต้องอดใจไม่ให้ซื้อเลยเพราะกลัวว่านุชจะหาว่าแม่ใช้เงินเปลือง <sighs> แม่ก็เข้าใจอ่ะนะนุชก็คงเห็นว่าแม่น่ะแก่แล้วจะอยู่ยังไงจะกินยังไงก็ได้แต่นุชอ่ะเขายังเป็นสาวเขาก็ต้องแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาแล้วของพวกเนี้ยก็ราคาแพงแพงนะลูก
นี่แม่หมายความว่านุชเอาเงินที่ผมให้เนี่ยไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของส่วนตัวเหรอครับ
อ๋อ นี่ทิวอย่าไปต่อว่านุชเขานะแล้วเรื่องที่แม่พูดวันเนี้ยไม่ต้องเอาไปพูดกับนุชนะเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าแม่น่ะเป็นต้นเหตุทำให้ลูกสองคนน่ะทะเลาะกันลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้แม่ใช้เดือนละ5,000แทนแล้วกันครับ
โอ๊ยมันจะลำบากลูกหรือเปล่า
ไม่ลำบากครับแม่
โถลูก
คุยอะไรกันอยู่คะ
นุชต่อไปเนี้ยเลิกซื้อเสื้อผ้ากับของใช้ที่ไม่จำเป็นด้วยนะที่พี่ทำงานเหนื่อยเนี่ยไม่ได้เอาเงินมาให้นุชใช้คนเดียวนะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกลูกทิวเขาก็คงเหนื่อยจากงานน่ะอย่าคิดมากนะ ถามนะ
แม่คะ พอดีนุ้นมีลิปสติกที่ไม่ได้ใช้อะค่ะแม่อยากได้ไหมคะ
อ๋อ อยากได้สิไหนอะ
เดี๋ยวนุ้นพาไปเลือกในห้องค่ะ
ได้ไป
มาทางนี้เลยค่ะแม่นี่
โห ทำไมเยอะแบบนี้ล่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
แม่เลือกได้ตามสบายเลยนะคะแม่ชอบแท่งไหนเนี่ยหยิบไปได้เลย
ทีนี้เดี๋ยวลองดูสิ
อันนี้สีก็จะติดส้มหน่อย
เดี๋ยวสิโอ้สวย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 
แม่คะงั้นแม่เลือกไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปหยิบของข้างนอกก่อน
อ๋อได้ลูกได้อุ้ยเอาไหนดีอะอุ้ยดูสิเปิดสองฝั่งด้วย นุชแม่เอาแค่นี้เองนะ เอา ไปไหนอะ อุ้ยตายแล้ว นัดลูกค้ามาเอาแกงนี่จะเอาไงนี่เอาไปด้วยดีกว่า
มีเสียงกดออดหน้าบ้าน แม่ไปเปิดยังเนี่ย นุชเห็นแม่ไหม
ไม่เห็นนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ลงไปเปิดแล้วกัน
หนูไปด้วย
ป้าเอื้อมอยู่ไหมอะคะพอดีจะมาซื้อกับข้าวแล้วก็ของใช้ด้วยอะค่ะ
กับข้าวเหรอครับ
ของใช้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะป้าเอื้อมเนี่ยทำอาหารอร่อยมากเลยนะคะแล้วของใช้เนี่ยก็ถูกๆอะค่ะ
แม่นะแม่
พอแล้วค่ะ
แม่ครับ ลูกค้าแม่มาแล้วครับ แม่ทำแบบนี้ทำไมครับแม่โกหกผมทำไมอ่ะ แล้วแม่อ้างว่าเงินไม่พอ แม่แอบเอาของมาขายนี่นะของใช้ในบ้านอีกนี่เราจะไม่มีของใช้กันแล้วนะครับแม่
ป้าทำไมป้าทำแบบนี้ล่ะคะ แย่มากเลยอะฉันก็ว่าทำไมป้าขายของถูกจัง
นางนุชนี่แกหลอกให้ฉันไปเลือกลิปสติกอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ถ้าหนูไม่ทำแบบนี้อ่ะแล้วพี่ฮิวเขาจะรู้ความจริงไหมล่ะคะ นุชก็สงสัยมาตั้งนานว่านุชให้เงินแม่ตั้งเยอะแล้วแต่มันก็ไม่พอค่าใช้จ่ายอีกนุชก็ให้เพิ่มแล้วแต่มันก็ไม่พอสำหรับแม่สักทีอ่ะ
ฮะ เพิ่มเงินเหรอแม่ ไหนแม่บอกว่านุชไม่ยอมเพิ่มเงินให้แม่ไงผมก็ดันหลงเชื่อเพิ่มเงินให้แม่อีกเดือนละ 5,000 แม่ครับ ผมไม่คิดเลยนะแม่ ว่าแม่เป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ย ต่อไปเนี้ยถ้าแม่อยากกินหรืออยากซื้ออะไรอ่ะ ก็ขอนุชเป็นครั้งๆไปนะครับ
ไม่นะทิว นี่ลูกจะตัดเงินแม่ ตัดเงินแม่อย่างนี้ไม่ได้นะลูกแล้วแม่จะทำยังไงล่ะแม่ต้องใช้เงินส่วนตัวแม่นะลูกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นุชพี่ขอโทษจริงๆนะนุช
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่พี่ทิวรู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยหนูก็ดีใจละ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยโผล่มาในตอนนี้เหรอ ดูสิเรื่องต่างๆก็พังหมดแล้วจะไปไหนก็ไปเลยไป
ประสาท
หนูว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ไปกัน
เอ้า ทิวจะทำแบบนี้กับแม่ไม่ได้นะ โอ้ยสวยจริงๆเลยโผล่อะไรตอนนี้น่ะ ของก็ขายไม่ได้เงินก็ถูกตัดโอ้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ยรายจ่ายฉันออกเยอะแยะ วันนี้มันวันอะไรวะ